สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจุ๋มจัง ชาแนลจ้า มื้อนี้จุ๋มจะพามาเบิ่งสวนผัก สวนกระเทียม สวนหอม สวนข้าวโพด ของไทหมู่บ้านจอมแจ้งนี่ล่ะจ้า สิมาซื้อผักสลัดเพิ่น บ่ปลูกดอกจ้า ซื้อกิน ให้เงินออกสะพัดทั่วหมู่บ้านค่ะ <laughs> บ่ถนัดปลูก ถนัดซื้อกิน นี่ โอ้ เบิ่งสลัดเพิ่น ขออนุญาตสอบถามเด้อจ้า มีเคล็ดลับอิหยังในการปลูกบ่นี่ คือผักงามจังซี่นี่
มีแต่เคล็ดลับ มีแต่เอาใจใส่ดูแลนิดนึง
โอ้ หดน้ำมื้อละจักรอบ
สม่ำเสมอทุกวัน
จ้า ทำในสิ่งที่ตัวเองรักว่างั้น
แม่นแล้ว
โอ้โห เบิ่งกอสลัดเพิ่น สะออนขนาดเลย
นี่ นี่ นี่
โลละ อยู่นี่ค่ะ อันหน้าสวนโลเท่าใดจ้า
ขาย 10 บาทครับผม
ขายหน้าสวนกิโลละ 10 บาทนะคะ นี่เด้ เพิ่นก็เอาน้ำนี่ล่ะ หดบัวแม่นบ่นี่ คืออันเอาเครื่องมาหด
บัว
โอ้ จ้า นี่สะออนขนาดเลย ดูสิ อันนั้นกำลังลงใหม่บ่นั่นจ้ะนะ
นั่นเป็น
อันนั้น
ไอ้ได้ผักกาด
โอ้ นี่หมดแล้วแปลงหนึ่งแม่นบ่นี่
แปลงหนึ่งแล้วเหลืออีก อยู่คลองน้ำมีเยอะ
พุ่นเด้อจ้า เบิ่ง
มีอีก
เพิ่นปลูกกระเทียม
แทนกันเรื่อย
ปลูกหอม ปลูกกระเทียม ปลูกหอม เบิ่งจ้า พุ่นเด้อ อยู่อันริม เดี๋ยวมื้อหลังจุ๋มจะพามาเบิ่ง มื้อนี้อันจุ๋มฟ้าว <laughs> นี่ดูนะคะทุกคน ดู อันนี้ได้บหว่านอย่างเดียวได้บงไหมบ่นี่
หว่าน
ได้บงไหมบ่
โอ้ ตรงไหนผัก
ผักสลัดนี่
ก็ได้บงเอา
โอ้ มันต้องแยก
แม่น
บ่ซั่นแม่นบ่
มันถึงสิก่อใหญ่
นอกจากอันนั้นแล้วเคล็ดลับมีหยังอีก มีได้ปุ๋ยอีหยังบ่จ้า
ปุ๋ยกับ
ใส่ปุ๋ย
ไอ้นั่นเขาธรรมดา ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยทุ่งเศรษฐีเขาธรรมดา ปุ๋ยเกล็ด
แล้วปุ๋ยเขียวอันเดียวกันบ่
แม่นอันเดียวกัน
อ๋อ เพิ่นใส่ปุ๋ยเขียวในการลด
เขาเรียกปุ๋ยเกล็ด
จ้า อันนี้จ้า สระบ่อน้ำ
บ่ต้องสั่งดอก เยอะๆไปเลย
เยอะๆไปเลย นี่นะคะ โอ้ย สะออน เบิ่ง ดูสิ หน้าสวนขาย 10 บาทนะคะ คน โอ้ย นั่น แล้วมื้อหลังจุ๋มจะพามาเบิ่งอันกระเทียมกับอันต้นหอมเพิ่นปลูกขาย อันนี้ข้าวโพดของเพิ่นจะ นี่อะจ้ะ เดี๋ยวข้าวโพดใหญ่ แปลงสลัดสวยๆ สะออน เคล็ดลับก็คือรดน้ำทุกวันแล้วก็ รดปุ๋ยเขียวเนี่ยจ้ะรดน้ำมื้อละจักรอบก็จ้ะ
สองรอบเช้าเย็น
มื้อละ 2รอบเช้าเย็น หดดูๆนี่เฮ็ดให้มัน
กรอบ
กรอบใช่ไหม
แม่น
มันบ่ขมน้ำแม่นบ่คันหดดูๆถ้าเฮาหดน้ำดูๆมันจะบ่ขมอ่ะจ้ะ
แม่น มันสิบ่ขม
กรอบอีหลี confirm พันกับส้มตำนี่เด้อบ่เกิด คือโลนึงกับโลนึงอ่ะเป็นคนชอบกินผักไงคะ โอเค
แทบละลายในปากเลยล่ะครับ
นั่น
<laughs>
<laughs> มันกรอบไงใช่ไหม โอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ